สบายดีเด้อพี่น้อง เปิดภาพมาก็เห็นพรขาวเลี้ยนเลย อันนี้ผมเคยผู้ไทยมาตัด เครื่องเราเพก่อนแล้วก็เลยบ่แล้ว มาเกี่ยวข้าวซอยหัวหน้าเด้อพี่น้อง นาแม่น้องเทน โรคเก่าขึ้นอีกแล้วบ่คือสิเก่าๆ
ไก่เฮาหากระโป้ย
มื้อนี้บ่ค่อยปวดปานใด
ไก่เขาเจ้านำบ่ได้ค้าง
สิแล้วแล้วเด้นี่ เกี่ยวเบิดเลยบ่ มันกระเทินนะ ตกกลับไปกลับมาอีกหลายเทื่อ ภายใต้มันเป็นจั่งสุกบ่
โอ้ยภาษามันนี่ก็สุกแล้วกับตัวน่ะ
เออ
พี่อ้ายพี่อ้ายเจ้าลงไปเมาลงกระเป๋าดาวผู้ ทั้งลูกผู้ เออ
แต่แหลกก็ว่าเจ้าขึ้นไปเอาเครื่องคือเก่าโลด
<coughs> ไปเอาเครื่องมาเฮียนตัดไป <laughs>
ถ้ามันแรงมันแรงเขาจะไปปักซองนะ ซื้อซื้ออัน
แล้วรอบเก้า
อืม
ซื้อแน่มากินอีกแหละ
ซื้อแล้วมากินอีกแหละ
กินได้ทั้งวี่ทั้งวัน
คนมันมีเงินเฮ้ย เออ
เอิ้นเฮาเนี่ยเด้อ
เศร้าเว้า เศร้าเว้าเศร้าเว้า
มาแรงเอาเอาเอาควายกว่าก็ดีบ่มาแรงนี่
เป็นบางเช่นก็เกี่ยวเขาเอาเสื้อแขนยาวนี่ไปใส่
พอไม่หนีบ่ทันน่ะเกี่ยวไวๆนะ
มาถมมาวางผลเขานะ
บ่
เห็นอยู่โลด
พอไม่หนีบ่ไวๆนะ
เออ
โอ้ไทยบ้านปังเกี่ยวข้าวไวเด้อ
มากินไก่ได้เฮ้ย
เอ้อ
มากินไก่บ่ได้ซับไว้
มาก็มาแต่เช้าแล้วมื้อนี้
เออ <laughs> ไทยบ้านปังเกี่ยวข้าวไวไทยบ้านปัง
เป็นหนีหมูกระทะ
<coughs>
หมูกระทะ อาจจะเต็มท้องด้วย
โน่ ลูกสอดทุรินนี่ก็เป็นคือกัน โอ้ธรรมดาที่ไหน
ธรรมดานะพี่เทนนะเก่งมากเลยสวัสดีครับ
เออ
เกี่ยวเป็นไหนเพิ่นก็ได้ เด็กไทยก็เกี่ยวเป็นนะครับ
โอ้
ครับผม
นั่นล่ะเด็กไทยมีสายเลือดลูกชาวนานั่นนั่นล่ะเป็นหมด
เป็นหมด เดี๋ยวปีหน้ามาเนี่ยไถนาซอยระบาวด้วยนี่
เออ อยู่ไทยอาจจะไม่ได้ทำแต่อยู่ลาว
ต้องทำเป็น
ต้องทำเป็น
ต้องให้เป็นหมดนะแทน
ออกไป นี่ตอนนี้มันนอนให้มันนอนหน้าเนี่ย
เขาก็บ่งามเนาะ
แม่นบ่ล่ะเอ้ยบ่ลองต้องแต่ง
เครื่องก็มา ก็แม่นเครื่องบ่เป็นหยังนะหอยเนาะ
จับเสียงเอิ้นเอิ้นเอิ้น เช้าแล้วบ่ได้อ่อนให้วะ
เราเรียกว่าเขาไปรับเนาะ
อืมนึกว่าเขาไปรับคมมันใบมัน
ที่ไหนได้
ที่ไหนได้
กลับมาคืนมีแต่ไหกลับมา
หือ
ไห
ไห ไหไหแนวใดบัดนี้
ทำไง ทำไรไหทำเดิน โทกลับมาคืน ได้แต่ไหกลับมาคืนเลย ไม่มีอะไรนึกว่าจะซื้อน้ำมาด้วย
นึกว่าซื้อเครื่องมานำ
อืมบอกเอาไป
อืม
แล้วเพราะว่า
จอดแล้ว
มันคัดของมาซะ
ขัดข้องทางเทคนิค
กับมันบ่ได้พ้นมาแน่เด้แล้วก็ เครื่องอิหยัง แนวกวาดเพิ่นน่ะมัน
กระแสมัน มันหักบ่
มันหัก
ฟันมันลื่น ฟันมันลื่นแล้วเปล่า
อืม
มันไม่ได้ผลในนั้นน่ะ
แม่ครับ
แม่นแข้ว
ก็เลยบอกแต่วันนั้นฟันมันลื่นนิดหน่อยวันที่ตัดหญ้าวันนั้นเห็นไหมน่ะ
ครับ
ที่บ่าวตัดไปเนี่ย
มันไม่คม
ครับมันลื่นมันต้องผลต้องรับ
ตัดยาก
ครับ
มันลื่น
ต้องพ้นมันคมๆบ่บ่ดาว
โอ้
โอ้
ก็บ่เคยตัดดอกอันนี้ก็ปีหน้าจักสิใช้ข้าวเตี้ยมาตัดลองเบิ่ง
ต้องไงเนาะ
ผลเอาเหมือนเนี่ยถ้ากับเคียวเรานี่แหละอาจับไปมันติดมืออย่างนี้น่ะ
ครับ
ถ้ามันเกือบจะบาดมือนั่นน่ะถึงจะ work
อืม
ไอ้นั่นไม่ต้องเร่งแรงด้วยขาดปึ๊ดเลยแหละ
แม่นครับ บ่ตัดเข่ามันมันสิบ่ค่อยเปลืองใบไปได้หรอกครับว่าพ้นเทื่อนึงคือสิแล้วบักหลายเลยนะ
ครับมันไม่มีอะไร
อืมเพราะว่ามันบ่ได้ชูนดินเด้
แม่นบ่ได้ถึกดิน ตัด
ตัดหญ้าน่ะโอ้โกย
เออตัดหญ้าบัดทุยไปทุยมา
บ่พอคันซับ
ทุยไปทุยมา เบิดคมมันน่ะนะ
ไปไปข้างนอก
อ้าวใกล้เสร็จแล้วพี่น้อง
ไปสู่ความจริงแล้ว
ครับผม มันงัวกัดมันก็บ่ต้องต้องต้อง
ขอบคุณครับ
มัดได้เกี่ยวเขาดีแล้วว่ามัด เกี่ยวเขาอยู่ว่าเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวบ่เขา เกี่ยวเขาแล้ว เกี่ยวเขาเนาะ
เงียบเลย กำลังเกี่ยวมันอยู่เขาบอก
เกี่ยวน้องมอสดึง
<laughs>
เอาไปเลยก็ ห่วยเพชรได้หมดไปดิเลย
แล้วกับทุกข้าว
เอาล้อมึงว่ะเกี่ยวข่อยเขาขนาดเพื่อ
พักนะ
เออ
ที่ไหนได้โอ้โหสุดยอด
ทักทาย
เออเนาะบ่
เกี่ยวข้าวจริงๆด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่เกี่ยวหญ้า
เกี่ยวเขา
เกี่ยวเขา เขาบ่ขาด
ยายเตรียมมีข่าวอยู่
เกี่ยวเขาแต่มันบ่ขาด
ไม่เข้า
ตา
เขาเบิ่งใช่มัน
พี่แก้วบนแม่
กูเลยอีมิวก็ไพ่ผู้ใดมือเช้านี่นะกิโลกรัมมานะเอ็นเทเอ็นทามตัวเฮ้ยอีมิวมา
กินน้ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
นิ้วใส่
สวัสดีพี่น้อง
กินน้ำอีกแล้ว
กูเลยอีมิวผู้มากับเขาอีเอี่ยงมาดิ
มาพี่น้องมา น้ำเขียวครับผม
ครับ
ไอ้มิวมันกับข้าวเฮ้ยน้องซูซี่กับสไตล์แบบอเมริกัน
มันเหี่ยว เกาหลี
เดี๋ยวนะ
เห็นบอก
อืม <laughs>
ผิวพรรณน่ะ
อ่า
ชอบอะไร
อันนี้ไม่ใช่อเมริกันมันบ้านนอก
ขอบคุณครับ ลูกเสือลูกออกลูกละ
เอาให้เอาให้ระบำ
มันนอก
ออกมันกีดโม่นี่
ชื่อใหม่แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นธัญญา
<laughs>
อะไรนะทานหญ้า
น้องธัญญา ก็ชื่อไปเมืองนอกก็
มันไม่ใช่ชื่อคนแล้วนะ
ซูซี่กับรูซี่ก็เป็นชื่อย่าไงเหมือนเดิม
คุณ
เออ
กินธรรมะเที่ยหมู่นะ
อืม
ก็เรียกว่า
ชื่อย่าไงรูซี่อ่ะ
นี่ไงเรา
ก่อนให้ก่อนทำมันอันนี้ก่อน
สบายดีพี่น้อง
อ่า
ไก่น้อยนี่ได้ยังไก่น้อยนะ
โอ้ยแม่งอันนี้ก็ได้
นะบายมือพอ
เอามาขนมปัง
กินคือกันแกน้อยก็กิน
เหม็นมึงเสือเลย
อะไรเนาะ
ได้มือใหม่เอาไปบอกนะ
หมู เห็นอันนั้นบ่รถนะ
ยังไก่ แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
อ้าว
แซ่บบ่
อย่ากู้ไปตีนั่งกระแดงนี่ละบาด
อืม แล้วสามให้หนึ่งได้เนาะลงเขาเดียวกันแล้ว
สามไปว่าสี่
สามบลุง
อืม
โอ้ยเป่า
ไปเรื่องหมดเลยเนาะ เอาไปที่สองคนไม่มีปัญหาข้าวที่หก
แก้วหนึ่ง
น้ำเรียบร้อยเลยนี่
เอายก
เอาโคกนะ
ยกยกสุดท้าย
เอาโคกไว้ขา
อันนี้ไปให้หน่อยมึงจะเอาอะไร
อย่าไปดีเด้อมันสิ
ปีเลยปีเลยอัน
เอา
กินแล้วบ่ลูก
อัน ประเทศที่เราพูดอันหมออันพูดดำดำอันนะพูดอันข้าวว่าดำแล้วพูดดำบ่
อ๋ออย่างนั้นครับ
แอฟริกานี่
เอิ้นมัน
มีกิน
ไม่ได้นอนตอนเอิญเนาะ
ขอบคุณครับ ไม่ได้กบกดเด้อ
บุคคลแบงเครื่อง
สามแสนเดียว
ตามงบ
เอ้าคือว่าอัน
เอาเงินบาทซื้อหมดร้อยเก้าสิบ
ใครแล้วเนาะแสนหนึ่งยังได้ทำนี่เนาะ
ซื้อทุ่งมือใหม่นะเทน เปลืองเงิน
มาเกี่ยววันเดียว
น่าสิแล้วแล้วบ่
เล็กน้อยแล้วเร็วฝากกินพอลงลูกมันแรกก่อนเที่ยงเนี่ย
ตอนนี้อันสิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า
เหลืออีกห้านาทีวะ
ห้าทีให้เสร็จสามให้ดิ
มันก็เกินไปดอกอีกหานาทีสองให้
จะตีเขาใส่
ซา
แต่ครบโคบไปแล้วแถวนี้
สิบซาเนาะเข็ม
อืม
สองให้
เหยียบร้อย
เราได้ยัง
นั่ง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 
อ่าลุงแหลลุงแหลได้แล้วจะไปให้ลูกนะไม่นะยังไม่ได้กินเนี่ยพับไว้ในเสื้อเฉยเลย
พามันพามัน
เงินเท่าอย่าง
โอ้ยว่าลงมาเด้อเดี๋ยวมันก็เมื่อยแล้วอ่ะ
จับมาเลยผมบ่ได้ใส่นะ โอ้หน้าเป็นหน้าหินแห่เนาะ
แม่นี่แหละของเฮาจังเกี่ยวนั้นบ่ได้สุกใด
มีแต่มันสิแห้งนั่นแหละ
บ่าวดาวน้ำมันสลัดได้พี่น้องเลย เอามาเกี่ยวซอยไว้
เพราะว่ามันหัวมันสิบ่ได้อัน
มันสิบริเกี่ยว
มันสิบ่ได้เกี่ยวข้าวอันอันนั้น ข้าวนางบ่ทันได้เกี่ยว
ออกพรรษาแล้ว สุกไปแล้ว
สุกบ่แหละ
เออว่าสิสุกว่าสุกไว้อหลี
เออ
บดทงเลยบาทนี่ สุกแบบป๊าดถูกไปเบิ่งมื้อเช้านี่เฮ้อว่าออกพรรษาจะได้เกี่ยว เข่ากับลูกผู้จักผู้ใดสิไปเกี่ยวก่อนหรือว่าผู้ใดสิออกก่อนกัน
เท่ากันหรือเปล่าไล่เรียกกันเลย
เออ
ทั้งขาวทั้งลูก
เท่าตัวลูกบอก
อืม
มือสิลงเกี่ยวข้าวลูกก็แตก
แน่บอกอย่าเอาขาไปใกล้เดี๋ยวลงตรงๆ
เดือนนี้ไปเก็บ
เอามือไปใกล้เลย
เดือนสิมานี่แหละเขานัดกันได้
บางทีก็ได้ก่อนหมอนาดบางทีก็ได้หลังหมอนาด
อืม
แล้วแต่
แต่ส่วนมากถ้าผู้ชาย จะหลังถ้าผู้หญิงจะออกก่อนนิดหน่อยเพราะผู้หญิง
บ่บ่ระบ่าวเฮาน่ะออกก่อนผู้หญิงผู้ชายหั่นน่ะ ออกก่อนเป็นเดือนของเฮาน่ะ
เราจำวัน
เฮาบ่จื้อเด้ เขาท้าว่าประจำเดือนมาล่าสุดวันที่เท่าใด บ่จื้อบอกเขา เขาก็เลยคาดคะเนให้
ได้แต่
ซื่อ
หนูจำได้
เกี่ยวบ่าวดาวบ้านนาเข่าอะไรพี่น้องเอ้ย
<laughs>
บ่ไหวเด้อเนี่ยนี่มันสิติ้งขี้หัวได้
คุณหมอคะหนูจำวันที่ประจำเดือนมาไม่ได้แต่หนูจำวันที่กันได้ค่ะ
ค่ะ นี่นั่งนี่เลยพี่น้องเอ้ยปลาเอื้อยนะฮะก็ลงมาน่ะ น่ะนะไอ้เฮ็บฮะก็ลงมาน่ะนั่งอีกเลย
นั่งอ่ะ
นั่งเฮ้ย
ผู้ใหญ่ไข่มัดข่าวแล้วมาแรงเนาะ ก็มัดซอยเพิ่นอยู่ ว่านี่เป็นคนจักจักจักให้ก็หาให้
หาให้ให้ที่ฮุกนะปลามันหลุดลมนะหันเลยบ่ได้งูมาเอา ขึ้นทางนี้เลยขึ้นทางหน้าอ้ายเลย
ล่มแล้วจะหามันดินเละกระเดาะ
แต่ว่ามื้อนี้คันหมัดใหญ่เลยหมัดเองคนเองบ่เด้อว่ะยูนเมื่อคืนนี่จนตีนเที่ยงบ่ได้เพราะ
ข่าวนักเห็นเนาะว่าเลยข่าวนักเนาะที่ว่าเลยเนาะ
นี่เด้
เออ
เฮาได้แบบถ้าแต่เฮาไปเป่ามาเฮาบ่ได้เฮ็ดใด
อื
เฮาก็มาเฮ็ดนี่
ม
เกี่ยวข้าวกับซองมือซ้อนบาดนี้ ดึงอยู่ มันหลดห้วยเจ้า จะได้โรคกำเริบผูกปัวกระตายเลย
อ้าว ผู้ปัวโลกก็ตายแล้วบ่เนี่ย
ตายเลยได้
หลายคนนั่นนี่มันก็ไว้เกี่ยวเขาให้น้อยๆอันนี้แฮงก็ไว้
เห็นหน้าเจ้าให้ใหญ่ก็บ่อยากคิดเด้
ให้ใหญ่ยังบ่ทันเกี่ยวดอกเกี่ยวโน้นก่อน ให้ใหญ่น่ะสิได้เครื่องใส่เครื่องตัดไปจังแล้ว เออตัดน้ำเกี่ยวน้ำ พี่น้อง
แย่มึงอ่ะเติมน้ำมันในพวงมึงแล้ว
เติมแล้ว
ขี่รถพวงอีกแล้วนะ
มาหรือยัง
ไข่หาย
ได้เกี่ยวเข่ามาแล้วไปเกี่ยวตัวมัน
โอ้พอน้องเทนน่ะสูตรถอดรองเท้าเลย
เดินไม่ได้ข้างล่างเดินไม่ได้ไงเมื่อตอนเช้า
เออมันมีขี้ตม
ขี้ตมติดขี้ตม รองเท้าอยู่กับที่แต่ตีนคนไปก่อน
<laughs>
เลยถอดไปเลยครับ มาแต่เช้าได้ได้มาแต่ตีห้า
อืม
ลงแต่ตีห้าคนเดียวนะ ลงแต่ตีห้าคนเดียว
ลงแต่ตีหาเลย
มาคนเดียวเกี่ยวข้างล่าง
อืม
สองให้ สามให้ สี่ให้ ห้าให้
อืม อืม ใช่แต่ไม่ต้องไถแบบ work เลย
โอ้ เบิกลงไปนี่กี่หินแห่ล้วนๆนะในพื้นเนี่ย
อืม
<laughs>
ไปปั้นใส่คะนาก็ได้แล้วก็ไอ้นั้น พอมีคนแล้วใช้ รถหยอดเอาเลย รถดำอ่ะ เอาก้าใส่ในรถแล้วก็ดำเข้ามันอัตโนมัติเลย ไม่ต้องใช้คนดำ
จกก้นน้องใหญ่นี่ <coughs> หินน่ะก็ขาดคือกัน
นี่ไม่มีข้าวเลย
ไปรอบดอก ใส่เจ้าก็เมียเจ้าแล้วไป
ข้าวไปทางไหนมา ไม่ใส่หมาที่ไหนเนี่ย
อืม
แหกไม่แหกวะ เอาผมเมีย
ลุย
ขุดไปมาขุดไปขุดไปกับซบตากันไปนำ ก็มีแห้งคุดเหลือน้อยเอี้ย
โอ้ยยังบริจกตายีดานจกใส่ตากัน
เออขนาดแหละจกตา
อื้อหือ อื้อหือ
จกสายตาการหเด็ก ตาหนาวมึง
อ้าวพูดแล้วมันบ่เละ จกใส่ตากันเลย จกตากันเลย
หัวขาเอิญหัวขาสามเถื่อยังหมดติง หัวก็ยังหมดติง
เอาอันนั้นเนาะจกแล้วแล้วเอาผ้าใบมาจับเลยเนาะ
หัวกำลังสีขากันยังบ่ติด
น้ำเล่น
จบ
อ้าตัวสะเอื้อได้กบ
อืม
เลี้ยงปลานี้เลี้ยงปลาเค็ง
นางมานเด้อ
ก็คน
นางดังดีคือยัง
คนหากินหมานี้เลยได้ทุกอย่างไหมน่ะ
อืม
ทำโซลาร์เซลล์ปล่อยน้ำตลอดน้องลุงแหละ
นางดังดี
ไหล ปล่อยแหน่
ต้องใส่ไก่มาแมทหนึ่ง
ดังดี
ปล่อยนี้ปล่อยจอก
ดังดีสปอร์ตได้กินพาย
บอ ใช้ใบพัดแล้วก็ให้น้ำมันวนไหลไปวนไปเรื่อยๆ
ไปวนมา
มันจังบ่อันเขียว
ไปนี่
เป็น เป็นไปกับแม่ป่ะ
แม่น
เป็นเป็นไปกับแม่
ตายดอกเหล้า
โอ้ย ที่ไปกับแม่ป่ะ หาย
ไว้พบกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมเกี่ยวข้าวกันเฮาก็ได้ยังบ่หลายให้กันแล้วเลยยังเหลือแต่ทางลุ่ม
ต่อรุ่นนี้ครับ
เออใส่ใส่กบยามนี้มันต้องใส่เดือนแบบนี้แหละ
ใส่เดือนง่ายครับ
ว่าคือบิ๊กนี่เลย
เสียบหัวแล้วก็ปล่อยเลย
ปล่อยมันทิ้งเลย
กระโดดงับเลยใช่ไหม
เสียบหัวมันก็ใช้เบ็ดลักและก็เสียบหัว
<coughs> บ่รักกับเบ็ดเฮานี่ก็ได้
ก็ซอยใช้น้อยหินนะ
ไม่เบ็ดมันน้อย